สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับไหว้เทพอะไรแล้วปังค่ะ
ปัง
ไหว้เทพแล้วปังรอบที่แล้วนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อาจารย์พงศกรให้ สองหนึ่งสี่แปด ค่ะ ตีเป็นตัวเลขนะคะ
ตัวเลข ส่วนในการตีตัวดาวก็ไปดูกันนะครับก็เข้าเลขสองเห็นไหมมาด้วยอาจารย์บอกแล้วนะครับถ้าตีตัวเลขให้มันจะมาจากการไหว้เทพแล้วปัง
ค่ะ ค่ะ
คือการคำนวณพยากรณ์งวดที่แล้ววันที่สิบหกคือการพยากรณ์ตั้งแต่งวดวันที่สอง ตั้งแต่วันที่สองมาถึงวันที่สิบหกนะครับว่าดาวตัวไหนทำงานนะครับส่งผลรวมถึงกระแสของเทพองค์นั้นให้เราไปไหว้เพื่อจะได้ปังในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวรอบนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเรามาคุยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสูตรเก่าๆก่อนนะครับสูตรแรกผ่านไปสูตรที่สองครับเลขปลดหนี้พาเลขปลดหนี้ครับอาจารย์ก้อย
เลขผลหนี้อาจารย์พงศกรให้ สามสี่หก มาหนึ่งตัวค่ะ
รอบที่แล้วหลุดนะครับอ่าสูตรที่สามคือเลขจักรราศีครับ
ค่ะ เลขจักรราศีห้าสามเจ็ดเก้ามาหนึ่งตัวค่ะ
อ่าก็
ให้เลขเด่นด้วย
อ่าก็คือ
ห้ากับสามมาหนึ่งตัว
ห้ากับสามนะครับแต่ในผังเนี้ยมันเข้าหมดเลยห้ากับเจ็ดเห็นไหมเพราะเลขมันออกเจ็ดสองห้าแถวห้าก็ยังโดนห้าสองสองห้าก็ปังปูริเย่อีกนะครับอ่าสูตรที่สามผ่านไปสูตรที่สี่เลขนำโชคพารวยครับ
อืม เลขนำโชคพารวยอาจารย์พงศกรให้ สามศูนย์เจ็ดสองแปดสี่ห้า ค่ะ
ครับ
ให้เลขเด่นไว้ด้วยนะ ห้ากับสามค่ะ
อืม แล้วแล้วเลขออกอะไร เจ็ดสองห้า
อ่า เจ็ดสองห้า
มีไหม
มาสามตัว
สามตัวแล้วสองตัวล่ะ
สองตัวก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด ก็โดนอีกปังบูริเย่เลขนำโชคพารวยนะครับอาจารย์ปรับอีกทีสูตรอีกนิดหน่อยทำให้เข้าสามตัวง่ายขึ้นกลายเป็นสามตัวแล้วสองตัวเลยทีเนี้ยโดนทุกประตูเลยปังบูริเย่ไปเลยครับ
ค่ะ
ใครไม่ดูพลาด อ่าสูตรต่อไปครับอาจารย์ก้อย
เลขโสรถพารวยนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง มาหนึ่งตัวค่ะ
ก็มา
สองค่ะ
แล้วมาศูนย์
ศูนย์ค่ะ
เข้าหมดเลยนะครับตัวเด่นสี่ตัวเข้าสองตัวเข้าสองตัวจับคู่กับปังปูริเย่อีกแล้วนะครับเลขโสรถพารวยนะครับอาจารย์บอกแล้วนะครับ
ไม่ได้อยู่ในเทปใดๆนะคะสมาชิกใหม่ที่ถ้าเข้ามาดูเนี่ยอยากได้ผังเลขโสรถพารวยเนี่ยท่านจะต้องเข้าไปในที่
ครับ
ไอ ดี ไลน์ แอท พี พีสองสี่ห้าหกนะคะ
สองสี่ห้าหกครับ รอบ และใกล้ๆก่อนวันที่หนึ่งกับสิบหกเนี่ยอาจารย์ถึงจะเปิดให้ส่งคำขอแต่ต่อไปนี้อาจารย์จะไม่ส่งคำคำเปิดคำขอแล้วก็คือจะใช้ว่า ก่อนวันออกหนึ่งวัน คุณส่งมาเลยทั้งวันนะครับถ้าส่งมาก่อนอด ต้องส่งในวันนั้นวันเดียวนะครับคือนับวันที่กันเป็นหลักสมมุติว่ารอบรอบรอบหน้าคือรอบวันที่อะไรนะอาจารย์ก้อย
รอบหน้าวันที่หนึ่ง
หนึ่งนะครับก็ก่อนวันที่หนึ่งคือวัน
สามสิบสามเอ็ด
เอ็ด สามเอ็ดครับอ่าสามเอ็ดเดือนนี้สามเอ็ดวันนะกรกฎาคมอ่าสามเอ็ดวันเพราะฉะนั้นแล้วรอบนี้วันที่สามเอ็ด
ค่ะ
นะครับคุณส่งได้ตั้งแต่นาฬิกามือถือเลยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นาทีวันที่สามเอ็ดปั้งคุณส่งได้เลยนะครับแล้ววันที่หนึ่งตามนาฬิกาเลยนะครับวันที่หนึ่งอาจารย์ก็จะไม่ไม่ส่งให้นะครับตัดตรงนั้นเลยแล้วอาจารย์จะไม่ปกติก่อนก่อนวันออกอาจารย์จะส่งข้อความไปให้นะครับอาจารย์จะไม่ส่งแล้วนะครับก็ให้คุณดูตรงนี้นะครับให้ฟังจากเทปถ้าใครฟังเทปแล้วจะรู้เองถ้าใครไม่ฟังเทปอดนะ ตามนี้ครับ สูตรอื่นล่ะครับอาจารย์ก้อยเราไม่ได้อัดเนาะ รอบนี้ไพ่ยิปซีก็ไม่ได้อัดนะครับแล้วก็ธูปเทวะก็ไม่ได้อัดใบไม้ก็ไม่ได้อัดนะครับต้องขอโทษด้วยครับรอบนี้อาจารย์ยุ่งกันมากเลยนะครับต้องขอโทษ
รอบนี้ ไม่ได้อัดนะคะ ติดภารกิจส่วนตัว
ใช่ภารกิจส่วนตัวยุ่งหมดเลยนะครับก็เลยอัดไม่กี่สูตรนะครับแต่เลขลาวพัฒนาอาจารย์จะอัดให้ทุกทุกรอบนะครับลาวพัฒนานะครับเพราะว่าอาทิตย์ละสองครั้งนะครับอ่า
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้ไหว้เทพแล้วปังอาจารย์พงศกรจะให้ไหว้เทพอะไรกันบ้าง
ไปดูกันครับ
ค่ะรอบวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์พงศกร ให้ไปไหว้เทพอะไรกันบ้างค่ะ
คือการคำนวณดวงดาวในวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนไปถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับว่าดาวตัวไหนทำงานและเทพเซียนองค์ใดที่เราไหว้แล้วถึงจะปังปูริเย่นะครับเรามาดูกันนะครับอาจารย์คำนวณทั้งหมดรอบนี้ได้สี่ดวงนะครับอาจารย์ดูแล้วเนี่ยดาวตัวแรกที่เห็นและองศาแก่ในในสูตรของการคำนวณไหว้เทพแล้วจะมีตัวแรกคือเลขเจ็ดครับ
ค่ะ
คือดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็คือตัวที่สองก็คือดาวราหูครับเลข
ค่ะ เลขแปดค่ะ
ครับต่อไปคือดาวศุกร์ครับ
ค่ะ ดาวศุกร์
เลข
ก็ดาวศุกร์ก็คือเลขหก
หก
ค่ะ
ศุกร์ก็รู้แต่คนไม่รู้ครับผู้ชมนะครับ
อ่าค่ะ
ต่อไปคือดาวอังคารครับเลข
เลขสามค่ะ
ครับก็มีเจ็ด แปด หก สามนะครับทีนี้ได้สี่ดวงนะครับทีนี้เราก็ต้องมาไหว้ก่อนองค์แรกเลยอาจารย์จะให้ไหว้อะไรดีเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ศาลหลักเมืองค่ะ
ศาลหลักเมืองครับนะ
อยู่เมืองไหนไหว้เมืองนั้น
จังหวัดไหนไหว้จังหวัดนั้นนะครับ
อยู่ตรงที่ไหนไหว้ที่นั่น
นะหลักบ้านหลักเมืองนี่แหละครับสำคัญองค์ที่สอง
ใช่ ค่ะ
อ่า
เป็นดาว
ก็คือ ดาวราหูครับ
ดาวราหู
ก็คือเทพ
พระราห
พระราหูนั่นูเองนะครับอ่าหรือใคร
ค่ะ
อ่า ศรัทธายีกอฮงคุณก็ว่ายีกอฮงนะครับยีกอฮงอยู่บน
ค่ะ
พระพลาชัยนะครับสนพระพลาชัยนะครับเอ่อรู้ไหมยีกอฮงคือใคร
ไม่รู้ค่ะ
เออจันก้อยไม่รู้ยีกอฮงคือ เจ้ามือหวยกอขอสมัยโบราณครับนะเป็นราชการนะครับก็เรียกว่ากองฉลากไทยนั่นแหละเออนะอ่าหยีกอหงก็ได้นะครับหรือพระราหูนะครับเลือกเอาหนึ่งองค์องค์ที่สามคือดาวศุกร์ครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ ค่ะ ดาวศุกร์
อ่าไว้อะไรดี
ไว้ใครดี
ไว้อะไรดีอ่ะติ๊กตอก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 ไว้อะไรดีไหว้รัชกาลที่หกอ่าง่ายสุดเลยนะครับเพราะท่านมีคุณอเนกอนันต์ครับนะเพราะมงกุฎ
ค่ะ
เก้าเจ้าอยู่หัวนะครับง่ายสุดเลยนะครับอืมหรือองค์เทพ ที่เป็นปางให้ให้เงินให้ทองคืออะไร
องค์ไฉสิงเอี้ยะ
ไฉสิงเอียะหรือ
ค่ะ
พิฆเนศที่ประทานเหรียญลงมาหรือพระแม่สุรสวดีที่ให้เหรียญลงมาต้องมีลักษณะการเทเหรียญเทเงินเททองให้ต้องไหว้อย่างนี้ครับนะครับองค์ที่สามคือเทพนักรบครับดาวอังคาร
อ่าปางนั้น ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับ
เทพนักรบเยอะเลย พระเจ้าตาก
จังหวัดไหนจังหวัดไหนไหว้ตรงนั้นมีแน่นอนนะครับ
ค่ะ แม่ยาโม
แม่ยาโมพระนางจาม
อ่าพระนางจามเทวี
เออ
ก็ค่อนข้างเยอะก็จะ เนี่ย
เยอะเยอะเยอะเลย
ถ้าคนที่ดูประจำจะทราบ
อืมวีรสตรีไทยเยอะแยะเลยหรือหรือเป็นผู้ชายก็เยอะนะครับถ้าอย่างอย่างอุตรดิตถ์ก็พญาพิชัยดาบหักไง
ค่ะ จ้ะ
นะจะมีทุกที่นะครับให้ไปหาไหว้แล้ววิธีการไหว้มาทำยังไงอาจารย์ก้อย
ค่ะ ค่ะ อ่า พิธีการไหว้ก็เตรียมส้มห้าใบ
สี
สีเหลืองทอง
เหลืองเหลืองอ่า
สีเหลืองทอง
ใส่จานเอาไว้ไหว้กลางแจ้งหันหน้าทิศเหนือ
ค่ะ กี่องค์ก็ตามนั้น น้ำตามแก้ว น้ำเปล่า
แก้วละหนึ่งท่านน้ำนะครับ
ค่ะแล้วมีกระดาษเงินกระดาษทองรองไว้อ่า
กระดาษทอง ไว้แล้วจุดธูปสิบหกดอกตั้งนะโมสามจบเราบอกชื่อคุณนะคุณจะไหว้อะไรคุณก็เชิญเขามารับ
ค่ะ
เทพตามนั้น คัดก่อน แดดส่อง หน้าเธอจะดำนะหน้าพี่จะโดนจะขาว
ช่างมันเถอะ เร็วๆเข้า มันจะไม่ไหวแล้ว อ่ะ ต่อ
ไหว้เสร็จรอจนธูปหมดคุณก็นะไปเทราดอย่างนี้นะครับ
เทราตรงๆค่ะ
จนหมด อ่าราดตรงๆขวาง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 นะครับเสร็จแล้ว ไม่ต้องกวดเพราะได้แล้วนะครับแล้วก็อธิษฐานว่าขอส้มนี้มารับประทานนะเพื่อให้บังเกิดโชคลาภนะครับขอให้สติปัญญาและดวงตาเห็นโชคเห็นลาภในงวดอะไรหรือหรือโชคลาภค้าขายอะไรก็เอาเอาเลือกเอานะครับ ไหว้ได้บ่อยๆนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่หนึ่ง
บางท่านอาจจะไม่ได้เสี่ยงโชคนะคะ ก็ไหว้เสริมสิริมงคลตัวเอง ให้เป็นมงคลกับตัวเองกับกิจการ
ใช่
ครอบครัวนะคะ บางคนมีสุขภาพไม่ดีก็ขอพรเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ เพราะว่าตอนนี้นะ ทุกคนต้องดูแลเรื่องสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
อืม
ก็ขอพรตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าช่วงระหว่างช่วงเวลานี้ที่อาจารย์คำนวณมาเนี่ย ดวงดาวตรงนี้มาเทพเนี่ย เหมือนมาจ่อรออ่าท่านอยู่ตรงนี้เราก็รีบไหว้ซะ อ่าก่อนที่ท่านจะไปไกล
ครับ
<laughs> ค่ะ ท้ายนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งหรือกดทั้งหมดด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีดวงตาที่เห็นแต่ตัวเลขและมีโชคลาภกันทั่วหน้านะคะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ